พัฒนาบ้างคุณพัฒนามีคุณแม่มีปัญหาข้อเข่าจากสาเหตุอะไรฮะทราบไหมฮะข้อเข่ามันขัดกันนะคะมันกรดกรดกรุบ,บใช่ค่ะเป็นเพราะอะไรฮะน้ำหนักตัวน้ำหนักเยอะด้วยตอก่อนนีอ้วนมากเลยหนักเท่าไหร่ครับแปดสิบห้าค่ะตอก่อนโอ้โหแปดสิบห้าถือว่าเยอะมากคะนะฮะแล้ว,แล,วแล้วมีไงฮะก็ะเดินทํางานทุกวนันทุกวนันเดินทั้งวันมันก็ หัวเข่ามันมันล่านกระดูกมันล่นเคยไปกระแทกหรือว่าล้มไม่เคยค่ะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุค่ะเล่นกีฬาอะไรด้วยไหมฮะไม่เล่นนะคะไม่เล่นเดินทํางานทั้งวันเลยเดินทํางานทั้งวันขอทราบอายุหน่อยได้ไหมครับตอนนี้สี่สิบหกแล้วค่ะสี่สิบหกมีบุตรห้าคนมีบุตรห้าคนเคยไปตรวจเรื่องของมวลกระดูกอะไรไหมฮะตรวจแล้วหมอเขาไม่เอ็กซเรย์ให้เขาบอกว่าเป็นแค่ข้อหัวเข่ามันจะเสื่อม แต่มันยังไม่เสื่อมตอนนี้แต่จับเสื่อมแต่น้ำเหลี้ยงมันไม่มีลแล้วแต่ไม่มีน้ําเลี้ยงอ,อ๋ออันนี้คุณหมอวินิจฉัยถูกไหมครอาจารย์ฮะเรื่องเรื่องของข้อที่มันไม่เสื่อมแต่ว่าน้ำเลี้ยงคุณหมอวินิจฉัยก็คงต้องถูกแล้วนะแต่สาเหตุก,ก็คือทําให้ปวดอย่างนี้คือ,อจริงๆความอ้วนหรือน้ำหนักตัวไม่ได้เป็นสาเหตุของข้อเสื่อมโดยตรงนะคะแต่มันจะไปเสริมหรือไปเร่งได้นะคะ อันนี้ก็อันนี้ก็น่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างงาั้นแต่ก็ยังไม่ได้เสื่อมเยอะเพราะว่าอายุก็ยังไม่เข้าสู่วัยทองเท่าไหร่นะคะ,อะตอนที่เป็นคือข้อเสื่อมนี่มันมีสาเหตุหลายอย่างเนาะ,ะที่เสื่อมจริงๆก็คือการอักเสบเนี่ยมันจะทําให้ข้อเสื่อมเร็วการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ,ะหรือว่ามีการอักเสบเรื้อรังอยู่ตลอดเวลามก็ทำลาย กระดูกอ่อนไปได้เวลาเวลาคุณแม่มเจ็บนี่คือบวมไหมบวมค่ะบวมร้อนค่ะแดงไหมฮะมันก็มีค่ะแต่ช่วงนั้นมันจะเป็นผสมกับเส้นเอ็นมาเบียดกระดูกด้วยมันบวมแล้วเส้นเอ็นมาเบียดกับกระดูกมีไหมเส้นเอ็นเบียดกระดูกจริงค่หมอเขาบอกหมอบอกอย่างนั้ค่ะเขาก็เลยฉีดยามาให้ฉีดยาที่ตรงช่วงข้อเข่าค่ะฉีดยาสี่เข็มมาทั้งหมดอะตรงช่วงสุปโกนี่สามเข็ม คุณหมอบอกไหมครับว่าฉีดยาอะไรเข้าไปแก้ปวดแก้ปวดเวลาเจ็บเจ็บสองข้างหรือข้างเดียวข้างเดียวค่ะข้างซ้ายข้างเดียวข้างนี้ข้างซ้ายข้างเดียวแล้วยาที่คุณหมอให้คือก็ให้ยาแก้ปวดจากฉีดยาเสร็จปุ๊บใช่ค่ะยาแก้ปวดทั้งนั้นเลยต้องทําอย่างนี้เป็นประจํำไหมเช่นไปหาหมอฉีดยากินยาเดือนหนึ่งกี่ครั้ง เดือนหนึ่งก็ไปหาหมออย่างนี้สองครั้งเวลาปวดก็ไปทีนึงปวดทีก็ไปทีค่ะแต่เป็นมาสี่ปีแล้วค่ะเป็นมาสี่ปีแล้วก็เดินทํางานทุกวันไม่ได้หยุดเลยมันก็เจ็บยาใช่แล้วทราบไหมว่ายาที่ทานไปมีอันตรายต่อมีมีผลข้างเคียงคือหอเขาก็บอกเหมือนกันว่าทานไปมากๆแล้วก็ดูกมันจะพุจะพุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่อยากให้อื แต่เราก็ต้องทํางานเนี่ยมันก็ทรามานใช่เ,เวลาโหรถเมย์ไม่ไหวก็ต้องนั่งแท็กซี่ไปทุกเช้าทุกเย็นเลยคุณหมอมีวิธีรักษาให้หายขาดไหมฮะไม่มีค่ะท่านไม่แนะนาอะไรเลยไม่แนะนําไม่ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเขา่าไม่บอกไม่มีการแนะนําให้ผ่าเอออาจารย์ครับอย่างกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้ามันเสื่อมสุดสุดเลยคือถ้าเสื่อมสุดๆเลยหมอเขาคงจะต้องพิจารณาว่าจะ เสริมข้อให้ไหมอะไรอ,อย่างเงี้ยนะคะพวกกระดูกอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยว่ามีอะไรที่จะเปลี่ยนไหมเพราะว่าถ้ามันเสื่อมไปสุดๆแล้วมันก็จะเดินไม่ได้ก็จะเกิดการพิการขึ้นไงฮะนี่หมอเขาก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปเพราะอย่างกรณีที่ทานยาฉีดยามันก็แค่บรรเทาอาการ มันไม่ได้ช่วยทำให้คอยาที่ฉีดนี่ฉีดเข้าที่เข่าใช่ค่ะฉีดเข้าอันนั้นอาจจะเป็นพวกน้ําเลี้ยงหรือน้ําหล่อลื่นเข่าก็ได้นะฮะหรือไม่อีกทีหนึ่งก็ถ้ามันมีการอักเสบเขาก็จะฉีดสเตียรอยนะฮะเพื่อลดการอักเสบแก้ปวดนะฮะแต่ถ้าฉีดเข้าสะโพกอันนี้ก็จะเป็นยาแก้ปวดมียาแก้เสื่อมไหมฮะแก้ข้อเสื่อมกระดูกเสื่อม คือตอนนี้ที่มีอยู่ก็มีอยู่หนึ่งยี่ห้อนะคะที่สกัดมาจากต้นอะไรนะจำไม่ได้ละอาจจะสกัดมาจากว่านหางจระเข้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเป็นยารับประทานซึ่งเขาทดสอบแล้วพบว่ามันไปป้องกันการสลายอของกระดูกอ่อนได้ แต่ว่าก็ในวงการแพทย์ก็เป็นที่ยอมรับบ้างไม่ยอมรับบ้างเพราะว่ามีการทดสอบแล้วพบว่าบางกลุ่มทานแล้วมันก็แบบเออมันไม่เสื่อมเยอะถ้าเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ทานแต่บางการทดสอบก็บอกว่าเออมันก็เท่าเท่ากันกับกลุ่มที่ไม่ได้ทานไม่เห็นความแตกตา่างแล้วมันก็จะมียาอีกตัวหนึ่งที่ ชงน้ําทานนะคะเป็นสีขาวๆใช่ค่ะอันนั้นก็เขาก็จะบอกว่ามันจะเสริมสร้างแล้วก็ลดการสลายอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ในวงการแพทย์ก็มีข้อถกเถียงกันอย่างนี้อยู่คือยังยังไม่ได้รับร้อยเปอร์เซ็นยังไม่ชัดเจนสุดท้ายแล้วทํำยังไงล่ะฮะพอดีมีอยู่ช่วงจะปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะครับคนรู้จักกันเขาโทรมาชวนมาที่เนี้ยอืม เขาบอกเขาก็เพิ่งจะเข้ามาเหมือนกันอแล้วก็ก็ชวนมามานั่งฟังอาจารย์เขาบรรยายครับก็เลยมามาก็มาฟังฟังพอช่วงบ่ายก็ตัดสินใจว่าเขียนใบสมัครเลยแล้วก็ซื้อยาไปกินซื้อทานดูซื้อซื้อไปทานเลยค่ะทานสีอะไรครับสีชมพูค่ะทานสีชมพูแล้วทานยังไงฮะทานวันละสี่เม็ดวันละสี่เม็ดก็คือเช้าเช้ากลางวันกลางวัน เย็นแล้วก็ก่อนนอนด้วยอ๋อครั้งละเม็ดเม็ดเม็ดเลย่ะโอ้อันนี้เป็นเป็นอีกเทคนิคนึงแล้วเป็นยังไงบ้างฮะก็ทานมามื้อละเม็ดสี่วันสี่วันพอเข้าวันที่สี่วันที่ห้าก็ทานมื้อละสองเม็ดอ่าฮะวันที่ห้าทานมื้อละสองเม็ดค่ะออยากหายอ่ะอ๋อมื้อละสองเม็ดสี่มื้อฮะทุกมื้อเลยสี่มื้อเหมือนกันค่ะ นะเช้ากลางวันก่อนนอนค่ะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเลยนะหมดแล้วก็มาซื้อใหม่อ่าฮะค่ะแล้วเป็นยังไงถ้ทานอยู่นานเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่ามันให้ผลดีต่อต่อข้อเข่าเราประมาณสองอาทิตย์น่ะค่ะอืมสองอาทิตย์ก็ดีขึ้นหยุดยาหมอได้เลยเหรอหยุดหยุดเลยกินไม่ไม่ไม่กินเลยของข้อของเขาที่ไม่กินเลยที่ไปหาหมอทิ้งเลยแล้วก็กินไปได้ปุ๊บ ก็ดูว่าเราทํางานเราเดินต่อก่อนนี้เดินขึ้นบันไดไม่ได้เลยนะคะอ uh huh. พอทานตัวนี้เข้าไปก็หมอหัวหน้าบอกว่าพี่ขึ้นไปทําบันไดให้หน่อยนะก็เลยขึ้นไปขึ้นไปก็เดินขึ้นไปเฉยๆเดินได้ไดเลยได้ได้เลยค่ะอ uh huh. ทุกทีจะขึ้นไม่ได้เลยขาจะแข็งหัวเข่ากล้ามไม่ได้ uh huh. พอทานตัวนี้ไปได้สองอาทิตย์นะ่ะอ uh ืม huh. ดูดีขึ้นอื uh huh. ยาทุกอย่างหยุดหมดหยุดเลยค่ะทานบีมอย่างเดียวใช่ค่ะออก็เลยพอหมดกระปุกแรกก็มาซื้ออีกอฮะซื้อกินสีชมพูไปสองกระปุกไม่สงสัยเหรอก็สงสัยอยู่ว่ายใส่อะไรลงไปในแคปซูนไหมยาโดบยาโปอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็สงสัยอยู่ว่ามันดีจริงๆนะแล้วไปหาหมอมาตั้งสี่ปีอะไม่หายไม่หายค่ะ น้ำหนักตัวลดลงหรือเปล่าลดลงด้วยไม่ลดลงก่อนที่จะหายเจ็บหรือเปล่าก็ไม่ได้ลดลงค่ะอาจารย์ช่วย,วยเฉลยหน่อยฮะใส่อะไรลงไปบ้างฮะไม่มีการใสเ่เซยร์ยแน่นอนครับ <c oughs> <c oughs> จากประสบการณ์ที่ผู้บริโภคใช้แล้วอาการหลายแลายอาการดีขึ้นก็มักจะมีคําถามดูรายการอย่างนี้ก็สงสัยอยู่แล้วล่ะบางคนก็โทรเข้ามาเลย โกหกหรือเปล่าจัดฉากหรือเปล่านะหรือว่าเล่นมุกอะไรหรือเปล่าคําถามสุดท้ายก็คือว่าเมื่อมั่นใจตรงนี้ว่าเราไม่ได้โกหกหรือไม่ได้จัดฉากถ้าง,งั้นใส่เซีรรอยหรือเปล่าผมสิ่งที่ผมตอบไปก็คือว่าการใส่เซีรรอยแอบใส่เซีรรอยซึ่งเป็นยาครอบจัก,กรวาลแต่มีผลข้างเคียงที่สูงนะเพื่อให้คนใช้แล้วมีอาการดีขึ้นเป็นการรักษาชั่วคราวอย่างนี้ เราจะมีผมเส้นเียนเยอะมากเป็นความเร็วร้ายอันดับหนึ่งเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่มีความเร็วร้ายอย่างนั้นตอบได้อยางงี้ฮะาาเพราะไม่รู้เขาจะไปตอบอยังไงเขาถึงจะเชื่อใช่รับเพราะว่าเป็นฟั์ของเรามันครอบจักรวาลจริงๆแต่ในการครอบจัก,กรวาลนี้เราอธิบายได้นะ,ะอธิบายได้ด้วยการทํางานของเม็ดเลือดขาวนะแล้วเราอธิบายได้ก็ไม่ใช่ว่าเราฝันรเราได้มีการทดสอบจริงๆ เรามีการสากัดเปลี่ยนแปลงวิธีการสากัดแล้วก็พลิกแพลงในการวิธีการเสริมประสิทธิภาพกันแล้วก็ให้คนกินเจาะไม่เลยขาวออกมาดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรจึงจะสามารถอธิบายได้ว่าอาการต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของลุ่มคุ้มกันอย่างไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทํามันเป็นสิ่งที่ในวงการแพทย์เนี่ยยังไม่ค่อยรู้กันครับแล้วก็ไม่มีการพูดกันนะฮะ เมื่อเราเป็นกลุ่มแรกที่มีการพูดถึงแล้วก็ประสิทธิภาพมันก็ครอบจักรวาลจริงๆอย่างเนี้ย่อมจะทําให้เกิดข้อสงสัยตลอดเวลาครับ,รบเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลับมาย้อนตอบคําถามนะฮะตอบคําถามของคุณต้นครับว่าทําไมมันถึงดีขึ้นนะผมก็ตอบอยู่ตลอดเวลาแหละก็ทําให้มันมีการสร้างเม็ดเลือดขาว T.H. 1ซึ่งทําให้มันหลัง T.N.F. Alpha เนี่ย น้อยลงครับทําให้หลังอินเตอร์ลูคิน6น้อยลงอ,อันนี้หลังโดยไม่ด้วยขาวทีเอสสองแล้วก็อ่านหลังทีอินเตอร์ลูคิน17น้อยลงครับทั้ง3ตัวเป็นตัวที่ทําให้เกิดอาการอักเสบเมื่อหลังน้อยลงอาการอักเสบก็ลดลงครับนี่คืออาการแรกชัดๆ uh huh. ก็คือไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวน,นั่นเองนะครับมันไม่ใช่ไปแก้อาการอักเสบนะไปช่วย ต้นต่อที่ทําให้เกิดอาการอักเสบให้มันไม่มีมให้มันหยุดซะนะครับไปแก้ไขที่ธรรมชาติครับทีนี้ต่อมาแล้วทําไมว่าเมื่อหยุดการอักเสบแล้วทําไมอีกสองเดือนสามเดือนอาจจะไม่เป็นอะไรอีกแล้วออาการอักเสบมันไม่กลับมาอีกแล้วหรือสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลสีชมพูเนี่ยทั้งห้าตัวมีความสามารถขององค์ประกอบบางตัวนี่นะฮะสามารถสร้างมวลกระดูก โดยเฉพาะยิ่งกระดูกอ่อนอนะฮะข้อเข่าที่มันปวดอาจจะมีการขัดกันระหว่างกระดูกสองท่อนเนื่องจากว่ากระดูกอ่อนมันเสื่อมไปคศักระสามอาทิตย์สี่อาทิตย์จะมีการสร้างมวลกระดูกนี่เกิดขึ้นมามซึ่งตรงเนี้ยเราเคยได้มีการพิสูจน์แลวเคยนําเสนองานวิจัยเนี้ยในที่ประชุมวิทยศาศาสตร์เทคนโนโลยีแห่งประเทศไทยมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เลยอธิบายว่าช่วงต้นทำไมอาการปวดหายไปอย่างรวดเร็วแล้วต่อมาถึงได้ ไม่ปวดอ,อีกเลยเดินได้สบายเหมือนกับอาการบางคนบอกว่าจะกาลังเข้าไปผ่าเขา่ากําหนดให้ไปผ่าเขา่าในอาทิตย์ต่อมาเนี่ยนะออพอกินเยอะๆปับ๊บหายเลยสามวั 3, 000, 4, 000, นสี่วันเดินได้คล่องแล้วหลังจากนั้นก็ลดขนาดลงแล้วก็ไม่ต้องไปแบลไปผ่าเข่าอีกเลยรประหยัดเงินไปได้เกือบสี่แสนบาทสามปีสี่ปีก็เดินคล่องแคล่วอย่างนี้นะครับสาเหตุก็ด้วยจากว่ามันมีการสร้างอะไรขึ้นมาที่ขัด ระหว่างไอ้กระดูกสองทอดเนี่ยที่มันขัดกันอยู่ครับก็คือมวลกระดูกอ่อนนั่นเองครับซึ่งทั่วนี้ก็ปกติดีแล้วปกติดีแล้วกลับไปเป็นเหมือนเดิมค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บแล้วค่ะอย่างนี้ก็ต้องทานต่อเนื่องไปไหมคั่าอาจารย์ครับก็เมื่อไรก็ตามที่หายเจ็บลดขนาดการใช้ลงเพราะอะไรครับเพราะไอ้สิ่งที่เราลดการหลังของไม่เลือดขาวเนี่ยมันมีแนวโน้มว่ามันจะสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเราจัดการไอ้ความ ไม่สมดุลตรงนั้นให้หมดไปแล้วกลับไปใช้ตัวที่สร้างภูมิต้านทานให้กับเราดีกว่าก็คือสูสีเขียวนั่นเองนะครับทุกวันนี้ก็แข็งแรงดีนะฮะขอบคุณมากครับ